วัชพืชที่มีประโยชน์ ต้นปืนนกไส้ หรือที่รู้จักกันในชื่ออื่นๆ หญ้าก้นจั้มขาว เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย โดยเฉพาะตามริมทางและที่รกร้างว่างเปล่า แม้จะเป็นวัชพืช แต่ปืนนกไส้ก็มีคุณสมบัติทางยาที่น่าสนใจมากมาย และถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านสมุนไพร ลักษณะของต้นปืนนกไส้ที่ลำต้น ลำต้นจะสูงได้ประมาณ 1 เมตร ใบ ใบเป็นใบประกอบมีสามใบย่อย รูปไข่ ปลายใบแหลม ขอบใบหยัก ดอก ดอกออกเป็นช่อแน่นที่ปลายยอด ดอกวงนอกสีขาว ดอกวงในสีเหลือง ผล ผลเป็นผลแห้ง มีหนามสั้นๆ ช่วยในการเกาะติดไปยังสัตว์หรือเสื้อผ้าเพื่อกระจายพันธุ์ สรรพคุณของปืนนกไส้ แก้ไข้ ช่วยลดไข้ แก้ท้องร่วง ช่วยบรรเทาอาการท้องร่วง แก้ปวดฟัน ใบอ่อนนำมาเคี้ยวหรือถูเหงือก ช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน ห้ามเลือด ใบใช้ห้ามเลือดจากแผลได้ มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย การนำปืนนกไส้มาใช้ประโยชน์ แม้ว่าปืนนกไส้จะมีสรรพคุณทางยา แต่การใช้สมุนไพรก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ